I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to light.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดู ไอ ดี จากคนดูทางบ้านนะครับ ก็เป็น ไอ ดี ที่คนดูทางบ้านช่วยๆกันหาแล้วก็รวบรวมมานะครับ แล้วผมก็ทำการมาอ่าส่องนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปลองค้นหาดูนะครับว่า ไอ ดี คนดูจากทางบ้านที่หามาให้นะครับ มันจะแปลกแค่ไหนนะครับผม โอเคนะครับ ไอ ดี แรกเนาะหนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเฮ้ย ไอ ดี นี้เท่ดีว่ะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเฮ้ย ไอ ดี นี้เท่ว่ะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูบ้างนะครับ อืม ไอ ดี นี้นะครับก็ยังไงดีอ่ะ มันคือมันไม่ได้แปลกตรงไหนนะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าไอ้รูปดาวนี่คืออะไรวะ ที่ของผมทำไมมันไม่มีวะ เนี่ยทำไมของผมไม่มีรูปดาวทุกคน แต่ทำไม ไอ ดี เขามีรูปดาวอะนี่นี่สิทธิ์ขั้นสูงที่เป็นรูปดาวเนี่ยเขาเติมไว้แค่ขั้นเดียวด้วยเอ๊ะทำไมแปลกๆวะทุกคนเขาเลิกเล่นไปได้หนึ่งปีนะครับ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันสิบเก้า นะครับผม สกอร์การเล่นก็น่าจะประมาณนี้แหละ อ่า แต่ว่าชื่อ ไอ ดี คือมันเท่มากด้วย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยโคตรแจ๋วทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปนะครับผม ไอ ดี ต่อไปนะครับ ห้า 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 แล้วก็ ห้า สี่ตัวละ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ สาม นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี นี้กัน ยังไงเอ่ย เฮ้ย ไอ ดี หลอน เฮ้ย ทำไมกดเข้าไปดูประวัติมันไม่มีอ่ะ เฮ้ย หลอนเฉย ไอ ดี นี้ เฮ้ย โอ้ ทุกคนก็ลองเอาไปอ่าค้นหาดูนะครับ ว่ามันเจอหรือเปล่าเนาะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นที่เครื่องผมเครื่องเดียวหรือยังไงนะ ก็ลอง ลอง ลอง ลองดูนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะ โอเค มา เดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปนะครับ หนึ่ง อ่า สาม หนึ่งตัวละ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า สาม แปดตัว อ่า เป็น ไอ ดี ของคนจีนเหรอ อืม เป็นชื่อภาษาจีนนะ อันนี้ไม่รู้ว่าใครเล่นเหมือนกันเนาะ อืม ไอ ดี มีสิทธิ์ขั้นสูงรูปเพลงแค่อันเดียวเองทุกคน เลเวลหกด้วย อ่า สกอร์การเล่น เล่นไป สามสิบเก้า ตาสังหาร สิบสอง ตัว คิวเดสอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง <laughs> อย่างเวอร์เขาเลิกเล่นไปอ่ะแต่ว่าไม่มีอ่ะประวัติการเล่นเมื่อครั้งล่าสุดนะ ก็แปลกๆนะครับ ไอ ดี นี้ โอเคมา เดี๋ยวเราไปจัดที่ ไอ ดี ต่อไปกันเลย หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ แปด ห้า หก สอง เก้า นะครับ อ่า โอเคนะครับ มาเดี๋ยวมาดู ไอ ดี นี้บ้าง แปลกยังไงเอ่ย ไอ ดี นี้ อืม สิทธิ์ขั้นสูงเหรอ สิทธิ์ขั้นสูงมัน อืมสิทธิ์ขั้นสูงมันยังไงเอ่ย สิทธิ์ขั้นสูงมันแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนเขาจะไม่ค่อยเล่นเลยนะครับอ่าเล่นเมื่อ <laughs> เล่นเล่นลิ้นพันเล่นเมื่อครั้งล่าสุดวันที่สองเดือนสิบเอ้าเพิ่ง on ไปนี่ว่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สามแล้ว เพิ่ง on ไปเมื่อวันที่สองเดือนสิบเพิ่งจะมารับอ่าไอ้นี่จากกล่องไปเลยนะก็เพิ่งเล่นนี่ว่ะเฮ้ยแต่ว่ายังมีคนเล่นอยู่นะแต่เหมือนจะเป็น ไอ ดี รองปะเข้าๆออกนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลย หนึ่งศูนย์นะครับสองศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าอ่าเดี๋ยวมาดู ไอ ดี นี้กันเนาะ โอเคนะครับผม ไอ ดี นี้เป็นภาษาจีนด้วยอืมไป อ่าสิทธิ์ขั้นสูงเฮ้ยสิทธิ์ขั้นสูงแปลกว่ะมีสิทธิ์ขั้นสูงโจรสลัดด้วยที่ผมบอกว่าผมไม่เคยเห็นอะ แล้วก็มี อ่าพระราชามีนิวเคลียร์มีรูปตามีแบบมีสิทธิ์ขั้นสูงแปลกๆเยอะเลยนะเลิกเล่นไปวันที่ศูนย์เก้าเดือนสอง สองพันสิบเก้านะครับผมเลิกเล่นไปนานแล้วเหมือนกันเนาะ ไอ ดี เนี้ย โอเคประวัติการเล่นก็ปกตินะครับ อ่าประวัติการเล่นก็ไม่ได้เล่นแล้วนะโอเคแต่ว่าเสื้อสวยดีว่ะทุกคน ชุดก็ได้อยู่ชุดแบบพวกเก่าๆอย่างนี้นะครับมันเหมือนจะเป็นของแรหมดแล้วนะ โอเคมาเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับผม ไอ ดี ต่อไปหนึ่งห้าห้าแปดสอง สี่หก ศูนย์สี่อ่าเดี๋ยวมาดูกันแปลกยังไง อ่ารอชาลีเฮ้ยชื่อเทพอ่ะ อืมยังไง มีตัวตนปะนี่ เดี๋ยวบอกว่าค้นหามีตัวตนเอ้ยสิทธิ์ขั้นสูงแปลกว่ะมีรูปดอกไม้ด้วยแล้วก็รูปเพลง อ่าแล้วก็ข้ามมาสิทธิ์ขั้นสูงนี้เลิกเล่นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเดือนหนึ่ง สองพันสิบเก้าเลิกเล่นไปหนึ่งปีแล้วนะครับผม อ่าประวัติการเล่นก็ปกติเนาะ สองพัน กว่าตาส่วนมากเล่นโซโล่ อ่าส่วนมากเป็นสิทธิ์ขั้นสูงแปลกๆอ่ะทุกคน โอเคนะครับมาเดี๋ยวไปต่อที่ ไอ ดี ต่อไปกันเลย ไอ ดี ต่อไปนะครับสอง สอง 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 สี่ตัวละห้า หก เจ็ด แปดอ่าสอง แปดตัว ยังไง ไอ ดี นี้ อืม เน็ต โอมจงมา หืม ไอ ดี นี้อ๋อมันได้แปลกตรงไหนแล้วทุกคนมันน่าจะแปลกตรงที่ ยู ไอ ดี นะ ยู ไอ ดี ที่แบบว่าเป็นเลขซ้ำกันอย่างเงี้ยคือหายากมากเลยนะหนึ่ง หนึ่งในล้านอะทุกคน ไอ ดี เกมนี้ต้องกี่ ไอ ดี อะถ้าใครมีแบบ ไอ ดี แบบเนี้ยคือแบบมันมันสวยมากเลยนะ สอง สอง สองตองสองเนี่ยคือแบบเท่ทุกคน โอเคมาเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปกัน ไอ ดี ต่อไปนะฮะสองไอ้สี่สองสี่สาม เจ็ดสี่แปดเจ็ดสามมาเดี๋ยวมาดู ไอ ดี นี้กันบ้าง ไอ ดี นี้ไม่มีชื่ออ่ายูแคนอะไรเนี่ยเสือเสือลาวอ่ะ ยูแคนเสือลาว แต้มเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ ไม่มีชื่อด้วยนะแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงก็ เพิ่งจะเล่นไปนะครับเมื่อวันที่ศูนย์สาม เดือนสิบ สองพัน สองพันยี่สิบอันนี้ก็เพิ่งเล่นไปเนาะไม่มีชื่อด้วย ก็ประมาณนั้นนะครับผมมาเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปอ่า ไอ ดี จากคนดูทางบ้านส่งมาให้ก็ผมก็คัดมาแล้วเหมือนกันเนาะ ไอ ดี ไหนแปลกผมก็ถึงจะเอามานะ ไอ ดี ไหนเป็น ไอ ดี ของท่านผู้ชมที่มันไม่ได้แปลกผมก็ไม่ได้คัดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันไม่แปลกผมไม่รู้จะเอามาลงทำไมเหมือนกันเนาะทุกคน สามหนึ่ง สามหนึ่ง หกสี่นะครับผมแล้วก็สามแปด มา ไอ ดี นี้ยังไงเวลสองเฮ้ย ไอ ดี หล่อนอีกแล้วทุกคน ไม่มีชื่อไม่มีแบบมันไม่มีตัวตนผมคิดว่า ไอ ดี พวกเนี้ย อาจจะเป็นพวก เอ ไอ เล่นหรือว่าบอทเล่นก็ได้นะ ไอ ดี ที่แบบไม่ค่อยมีชื่อหรือไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็น่าจะเป็นบอทแหละผมว่า โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวไปดู อ่า ไอ ดี ต่อไปละกันหนึ่งศูนย์นะคะผมสี่สอง หกสามแปดแปดหนึ่งมาเดี๋ยวมาดู ไอ ดี นี้ ยังไง เอ เอฟ เค อ่า เอ เอฟ เค นี่เหมือนจะเป็นชื่อไฟล์ของเกมที่แบบว่ายังไม่เข้า Play Store อย่างงี้ป่ะ เฮ้ยแต่เขาเติมสิทธิ์ขั้นสูงไว้ทุกซีซั่นเลยนะเนี่ยเป็นสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆแล้วก็เติมไว้ทุกซีซั่นเลยนะครับเหมือนจะเป็นพวกแบบสายเติมเลยนะแต่ว่าเสื้อเขาเท่ดีกว่ากับรองเท้าสีฟ้าเนี่ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะเสื้อแบบนี้กับรองเท้าสีฟ้าเข้ามาจากไหนวะที่เท่ว่ะทุกคน แต่หมวกอันนี้เหมือนพอเคยเห็นในหมวกอันเนี้ย เขาเลิกเล่นไปวันที่สิบเจ็ดเดือนสอง สองพันสิบเก้านะครับเลิกเล่นไปได้หนึ่งปีแล้วนะ สกอร์การเล่นก็ปกตินะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้ ไอ ดี นี้มาเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปสาม หนึ่งละสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า มาเดี๋ยวดู ไอ ดี นี้เลเวลหนึ่ง ไอ ดี หลอนอีกแล้วทุกคน ไม่มีตัวตนอีกแล้วผมคิดว่า ไอ ดี พวกนี้มันเป็น ไอ ดี บอทแน่เลยนะครับมา ไอ ดี สุดท้ายแล้วกันทุกคนเพราะว่า อ่าเดี๋ยวผมจะไปหามาลงให้อีกแล้วกันเนาะให้ให้อ่าทุกคนนะครับที่มี ไอ ดี แปลกๆนะลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับขอแบบแปลกๆจริงๆนะผมจะได้แบบเอามาให้คนดูดูถือว่าเป็นการช่วยๆกันละกันเนาะไม่เอาไม่เอา ไอ ดี ของตัวเองมาใส่นะครับเพราะว่า มันมีห้าร้อยคอมเมนต์ผมเอามาใส่เงี้ยมันบางทีมันได้แค่ ยี่สิบสามสิบ ไอ ดี เองทุกคนก็เห็นใจผมเถอะบางทีผมใส่เหนื่อยอ่ะทุกคนแล้วมันเป็น ไอ ดี ที่แบบมันไม่ได้แปลกอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการขอร้องแล้วกันนะครับผมโอเคมา ไอ ดี นี้ครับหกสองแปดหก ศูนย์สองแปดสี่สองนะครับมาเดี๋ยวดูกัน อืมสิทธิ์ขั้นสูงมีแค่สามอันเองรูปนิวเคลียร์รูปตาแล้วก็นี่ เล่นไปครั้งล่าสุดนะครับ ศูนย์สองเดือนสอง สองพันสิบเก้าโอ้เล่นไปนานแล้วเหมือนกันนะ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะหามาลงให้อีกนะถ้าคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับถ้า มี ไอ ดี แปลกๆเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกแน่นอนนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม